สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เจ้าในช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ และคลิปในวันนี้เป็นคลิปที่แบบไฟลุกมากๆเลยทุกคน พอพี่เจ้าได้กล่องมานะ ก็ต้องเอามาเปิดให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่าจะได้ไม่พลาดกล่องสำคัญกล่องนี้เลยค่ะ นั่นก็คือกล่องสุ่มจาก BeautyBoxy ที่เขาจับมือกับWatsonsนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าคนที่ชอบเดินเข้าWatsonsบ่อยๆ แบบพี่เจ้าเนี่ย เห็นกล่องก็ฟินแล้วนะทุกคน แล้วก็อยากจะรู้แล้วว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ ความพิเศษของเดือนนี้นะคะ BeautyBoxy เขาจับมือกับWatsonsใช่ไหม เพราะว่าเป็นเดือนแห่งความหลากหลายหรือว่า Pride Month นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกล่องสุ่มกล่องเนี่ยก็จะมีทั้งไอเทม Beauty ไอเทม Skincare Makeup ใดๆ น้ำหอม เราก็ต้องมารอลุ้นกันว่ากล่องนี้จะมีอะไรบ้างค่ะ และความพิเศษของกล่องนี้นะ เขาจะคัดไอเทมที่ขายดิบขายดี แล้วก็เป็นตัวที่เห็นผลได้รับรางวัลต่างๆ มาให้เราได้ลองใช้กันด้วยนะคะ พี่เจ้าว่าเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ สีริบบิ้นก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะ มาเปิดไปพร้อมๆกันเลย โอ้ ทุกคนกล่องนี้ก็คือข้างในจัดแน่นจัดเต็มจริงๆค่ะ จุกๆเลย เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตัวแรกที่พี่เจ้าหยิบมานะคะก็คือ Mederma Intense Scar Gel จะบอกว่าตัวนี้พี่เจ้าได้ลองใช้แล้วนะ ช่วงที่พี่เจ้าไปผ่าตัดข้อมือมานะคะทุกคน แล้วก็มีอยู่ยังไม่หมดนะ แล้วก็ได้ตัวนี้มาใช้ เดี๋ยวจะใช้ต่อแบบยาวๆเลย บอกเลยว่าราคาจริงๆเขาเนี่ยแรงมากๆนะทุกคน แล้วกล่องนี้ก็คือ 299 บาทอะได้ตัวนี้มาตัวเดียวก็น่าจะคุ้มแล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าของแบรนด์นี้นะ เห็นผลในเรื่องของการลดรอยแผลเป็นต่างๆ ได้ดีจริงๆค่ะ ตัวนี้แนะนำเลย เดี๋ยวพี่เจ้าจะทำรีวิวตัวที่พี่เจ้ากำลังใช้อยู่นะ แล้วก็ถ้าตัวนั้นใช้หมดแล้วก็จะเก็บตัวนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันใน Facebook Page กันด้วยนะคะ และชิ้นต่อไปที่ได้ก็คือทุกคนดีใจมาก เพราะว่าเป็นแบรนด์ของ D Program เป็นแบรนด์สกินแคร์ญี่ปุ่นนะ ที่พี่เจ้าเคยใช้มาเมื่อนานมากๆแล้วนะ ก็ตั้งแต่เริ่มเข้าสู่วงการสกินแคร์นะคะ สกินแคร์แบรนด์แรกๆที่พี่เจ้าเอามาดูแลผิวจัดเต็มก็คือ D Program นั่นเองนะ ตัวที่พี่เจ้าได้มาก็จะเป็นตัว Acne Care Lotion นั่นเองค่ะ D Program นะเป็นแบรนด์ที่มีความอ่อนโยนกับผิวมากๆ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ผิวที่ดีในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายนะคะ และชิ้นต่อไปนะ ชิ้นนี้สารภาพว่าเพิ่งเคยจะได้เห็นน้องเขาและเพิ่งจะรู้จักน้องเขาพร้อมๆทุกคนในคลิปนี้นี่แหละค่ะ น้องเขาคือ Bloom Bloom Glass and Glow BB Cream นั่นเองนะคะ ใครที่เคยลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเอามาเมามอยให้พี่เจ้าได้ฟังกันบ้างนะทุกคนเป็น BB Cream ที่มี SPF 30 แล้วก็มี PA 3 บวกกันเลยนะคะ นี้บอกเลยว่าน่าใช้มาก สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ก่อนการแต่งหน้าหรือก่อนออกแดดนะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้นะคะ และชิ้นต่อไปคิดว่าสายที่เป็นสิวหรือมีสิวเซียน หรือว่าไม่ชอบบริเวณแบบ จุดๆดำๆบริเวณจมูกของตัวเองต้องมีแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นแผ่นแปะลอกสิวเซียนของ The Original นั่นเองนะ เขาจะเป็นแผ่น charcoal นะคะ อันนี้พี่เจ้ายังไม่ได้เคยลองใช้นะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้แน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้จมูกก็คือแบบสิวเซียนจัดเต็มมากๆ และชิ้นนี้นะคะทุกคนพี่เจ้าซื้อตุนแบบในตู้เย็นก็คือมีหลายแผ่นมากๆนะ แล้วก็ในกล่องนี้ก็ได้มาใช้ด้วยก็คือแผ่นมาร์คของ Dermady นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้สามารถใช้ได้ทุกวัน เพราะเป็นสูตรที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว สามารถมาร์คทุกวันได้นะ ไม่ทำให้ผิวระคายเคืองนะคะ ถ้าใครอยากที่จะมาร์คหน้าทุกวันพี่เจ้าแนะนำสูตรนี้เลย แต่ถ้าเป็นสูตรที่ปรับผิวกระจ่างใสหรือว่าผลัดเซลล์ผิวอันนั้นจะไม่สามารถมาร์คทุกวันได้นะ จะทำให้ผิวระคายเคืองมากเกินไป แต่ว่าถ้าเป็นสูตรแบบเติมน้ำให้ผิวแบบนี้นะคะ สังเกตได้ที่สีซองเขาจะเป็นซองสีฟ้าก็สามารถใช้ได้ทุกวันเลยบอกเลยว่าถูกและดีมากๆ สามารถหยิบมาใช้มาร์กได้ทุกวันแบบไม่เสียดายเงินเลยค่ะ ดีใจมากเลยที่ได้มาใช้เพิ่ม และชิ้นนี้ปุ๊กปิ๊กแบบนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าพี่เจ้าเคยลองใช้ของเขามาแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ลองใช้แชมพู ตัวนี้พี่เจ้าได้มาเป็น Aloe X แชมพูนะคะ พี่เจ้าเคยใช้เป็นตัวสเปรย์ที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะ ก็คืออันนั้นดีงามมากๆนะทุกคน ให้ความเย็นสบายหนังศีรษะ แล้วก็คิดว่าแชมพูก็น่าจะให้ผลที่แบบใกล้เคียงกันนะ และที่สำคัญนะ Aloe X ตัวนี้นะคะ เขาได้รับรางวัลจาก Watsons ด้วยค่ะ รางวัลที่ได้รับจาก Watsons ก็คือ Health Wellness and Beauty Award จาก Watsons นั่นเองนะคะ เพราะเขาเป็นแชมพูที่มีความอ่อนโยน สามารถช่วยลดผมขาดหลุดร่วงได้อย่างเห็นผลมากจริงๆ แล้วก็ขายดิบขายดีใน Watsons มากๆเลยนะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ได้รับรางวัลถึง 4 ปีซ้อนกันเลยทีเดียวนะคะ น่าสนใจแบบนี้ไม่ลองไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ทุกคนมันแอบมีอีกชิ้นหนึ่งแหละที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ อันนี้ก็คือ ขอใช้เวลาแกะสักครู่หนึ่งนะ ว้าว ตัวนี้เลยค่ะ เกือบไม่เห็นน้องเขาแล้วนะทุกคน เพราะว่าบอกเลยว่าเมื่อกี้รีวิวไปเยอะมากใช่ไหม แล้วก็คิดว่าของน่าจะหมดแล้ว แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งชิ้นค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นตัว อายแชโดว์ของเคทนั่นเองนะ ใครเคยใช้บ้างแล้วเป็นยังไงบ้าง เอามาเล่าให้พี่เจ้าได้ฟังกันบ้าง ส่วนพี่เจ้ายังไม่เคยใช้ แต่ว่าใช้ผลิตภัณฑ์ปัดขนคิ้วของเคทก็คือติดใจมาก แล้วก็เป็นแบรนด์ที่โน้ตไว้ว่าเดี๋ยวจะต้องซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขามาใช้ แล้วก็ได้มาในกล่องสุ่มกล่องนี้ด้วยนะคะ ดีใจมากๆเลย แล้วก็เป็นสีที่เป็นแบบโทน natural อ่ะ เป็นสไตล์การแต่งหน้าที่พี่เจ้าชอบมากเลยนะ พี่เจ้าว่าได้แค่ตัวนี้กับตัว เมเดอร์มาเนี่ยก็คือแบบคุ้มมากคุ้มเกินราคามากๆ แล้วก็ยังมีอื่นๆที่ทุกคนได้เห็นเมื่อสักครู่นี้อีกนะคะ ก็ยิ่งคุ้มค่าเข้าไปอีกค่ะ กล่องนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะ บอกเลยว่าของในกล่องมูลค่ามากกว่า 299 บาทแน่นอน และยังไม่พอค่ะ ยังมีส่วนลดให้เราได้ด้วยนะ ถ้าใช้แล้วชอบก็มาช็อปต่อที่ watsons.co.th นะคะ แล้วก็จะมีโค้ดส่วนลดให้เราตรงนี้ด้วยนะ สามารถรับโค้ดส่วนลด ได้ถึง 120 บาท เมื่อช็อปครบ 1,000 บาทกันเลยค่ะ ใครอยากช็อปก็สแกนที่ QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นต้องไปสั่งซื้อกล่องสุ่มจาก BeautyBoxy ในเดือนนี้กันก่อนนะคะ และในกล่องสุ่มของทุกๆเดือนนะคะ เขาก็จะมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้ให้เรานะ ความน่ารักของสติกเกอร์ก็จะเปลี่ยนไปตามเทรนด์ในเดือนนั้นๆนะคะ ที่ BeautyBoxy เขาจะเอามาจัดเป็นกล่องสุ่มให้เรานั่นเองค่ะ และเดือนนี้ก็คือเป็นเดือนที่มีความสดใสนะคะ มีความแบบหลากหลายมากๆนะคะทุกคน น่ารักมาก ใครที่ยังไม่เคยลองกล่องสุ่มของ BeautyBoxy นะ พี่เจ้าบอกเลยว่าพลาดมากๆ แล้วถ้าไม่อยากพลาดที่จะได้ของดีๆ แล้วก็ได้ลุ้นว่าในกล่องมันมีอะไรมาให้เราได้ลองใช้บ้างนะคะ พี่เจ้าว่าต้องลองเลยค่ะ กล่อง BeautyBoxy กล่องนี้สามารถซื้อเป็นของขวัญให้คนพิเศษของทุกคนได้เลยนะ พี่เจ้าว่าคุ้มค่ามากๆ กล่องละ 299 บาท แต่ของข้างในก็คือมูลค่ามากกว่านั้นแน่นอนค่ะ หลังจบคลิปนี้ อย่าลืมไปช็อปกันนะ เพราะว่าเขามีกล่องแบบนี้ให้เราได้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะคะ รีบไปช็อปกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่เจ้าต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ